เมื่อวานน้ำยังดีอยู่เลยนะครับเมื่อวานได้ตัวใหญ่ด้วย โดนเลยอุ้ย อุ้ย โดนเลยนะครับโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้น้ำแดงลงนะครับ สงสัยจะแดงทั้งวันนะครับแล้วก็อีกเป็นอาทิตย์ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลองใช้เป็นซิงกิ้งตัวขาวๆหน่อยนะครับ เพราะผมไม่ได้เตรียมเหยื่อมาตกปลา ที่น้ำแดงขนาดนี้นะครับ เมื่อวานน้ำยังดีอยู่เลยนะครับเมื่อวานได้ตัวใหญ่ด้วย น้ำกำลังแดงเลยเมื่อวานยังใสอยู่เลยนะครับ ใช่ มันไม่ใช่น้ำอันนี้นะ ไม่ใช่น้ำปิงนะเป็นน้ำวังนั้นล้วนๆเลยนะครับ น้ำปิงผมไปมาจากภูมิพล ไม่เห็นปล่อยเลยวันนี้ น้ำเขื่อนใสครับแต่น้ำแดงน้ำนั้นนะ ผมไปดูตั้งเนี่ยนะครับไปดูน้ำให้ใสก่อน คว้างมาได้เหรอครับ คว้างมาได้มันติดมันเพราะผมสายมันน้อยครับ ไปเปลี่ยนจุดลงนะครับทุกคน เราไปหาน้ำใสตกกันดีกว่าฝั่งนู้นน่าจะใสนะครับเพราะว่า ฝั่งนี้มัน เป็นแม่น้ำวังครับ เดี๋ยวไปลองดูครับ ตอนที่มาตะกี้ข้ามสะพานมานี่แดงทั้งแม่น้ำนะครับ ไม่แน่ใจตรงนี้น้ำจะใสหรือเปล่านะครับ โอ้หาน้ำใสยากตอนนี้ อำเภอบ้านตากน้ำแดงลงเยอะมากครับเดี๋ยวลองดูครับ ไม่ใส่ก็ต้องขึ้นเหนือไปอีกครับ โอ้น้ำยังแดงอยู่นะครับ ไปไปไปน้ำยังแดงอยู่ ไม่มีที่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาเคาะตรงท่อน้ำนี่ดูนะครับ น้ำมันแดงเต็มแม่น้ำเลยนะครับหาที่ตกไม่ได้เลยครับตรงมาหาตรงน้ำใสตรงปากท่อนี่นะครับ เดี๋ยวลองใช้เหยื่อปลั๊กตัวเล็กนะครับ มีปลั๊กตัวเล็กกับไมโครสปูนครับที่ใช้ได้เดี๋ยวเราลองดูนะอุ้ย มีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนเนาะ ตามมากัดนะครับ นี่ปลั๊กตัวนี้ยังใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ โดนเลยอุ้ยอุ้ย ตกใจเลยนะครับ ตอนแรกมันจะเอียงๆนะครับ ปลากัดเฉย ตัวใหญ่นะครับตัวไซส์สักครึ่งโลได้แล้วเมื่อกี้ โดนเลยนะครับโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว โอเคเต็มปากเลยนะครับ หนึ่งแต้มนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปนะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราปล่อยเข้าไปเลยนะครับ ตะขอเดียวอยู่เลยโฉบ ขอบคุณมากนะครับไปปล่อยเข้าไปเลยนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ ติดต่อเนาะ กัดนะครับตามมากัดนะ เบรกกันหวานหน่อย ตัวมันคงเขาคงไม่ค่อยใหญ่ครับตรงนี้ ยังกัดอยู่นะครับ ยังกัดอยู่นะ โดนอุ้ย โดนนะครับโดนกัดนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเป็นไมโครสปูลนะครับ พ่อมาตกปลาด้วยมือลูก รอนี่ก่อนนะ ลูกผมสอนง่ายครับ เดี๋ยวใช้เป็นเหยื่อ โตโต้เหมือนเดิมนะครับ ลองดูลองดู ไม่รู้ว่าท่อน้ำตรงนี้จะมีไหมอุตส่าห์ขี่ตามมาจำหา ลองตรงนี้ดูนะครับ น้ำไหลมาเยอะนะครับ ไว้วันหลังละกัน ไป
เป็นแบบที่เชื่อกันว่า
จะเอ๋
ต่อไป
พ่อตกปลาเสร็จแล้ว
และกันว่า
เดี๋ยวพ่อไปคลิปแป๊บนึงนะครับลูก สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เป็นทริปเล็กๆนะครับมาส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ มีหมายตรง ที่ท่อน้ำด้านเหนือนะครับกัดค่อนข้างดีนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีตัวนะครับ เดี๋ยวยังไงรอบหน้า เดี๋ยวมาลองใหม่ทั้งสองหมายเลยครับเพราะว่า น้ำแดงเพิ่งลงนะครับแล้วคือปลายังไม่มาประจำจุดนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวมาลองใหม่นะครับเดี๋ยวมาตกให้ชมใหม่นะครับเป็นทริปเล็กๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ